วันนี้จะพามาส่องรถยนต์ไฟฟ้าที่งาน Motorshow 2022 รุ่นแรก Ora 500 Ultra เป็นสีที่ขายดีมาก ดูสวยมินิมอลสุดๆ ต่อมาเป็น BMW iX3 M Sport ดูสวยเท่แบบลุยๆ ต่อกันที่ BMW iX xDrive 50 Sport สีสวยไฟดูโฉบเฉี่ยวไม่ไหว ถัดมาที่ Cooper SE Sunroof ก็คือสวยมากไล่สีสะดุดตาสุด รุ่นต่อมา Audi e-tron GT Quattro สีสวยดูเรียบหรูมาก ถัดมาที่ Nissan Leaf 5 ที่นั่งภายในกว้างนั่งสบายสุดๆ รุ่นนี้คือ so cute มาก Q Poco สีสันสุด cute คันเล็กแต่ฟังก์ชันครบครัน ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้า แอดแนะนำให้มาลองเดินเลือกหาคันที่เหมาะสมกับเราได้เลยที่งาน Motorshow 2022 Impact เมืองทองธานี โซน Impact Challenger 1-3 เลยนะ